สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า ตอนนี้ตีห้าสี่สิบหกนาที แจ้งแล้วพี่น้อง โพดโพฝนตก ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน ยันตอนนี้ หังกะสีเศร้า แต่เราเศร้าก็บ่เศร้ายังปล่อยๆลงมาอยู่ ฝนตกทั้งคืน บรรยากาศชุ่มฉ่ำ อย่าว่าแต่ซุ่มซ่ำเธอเริ่มสิแซะแล้วล่ะ เบิ่งแน่ เขียวบ่ หญ้าก็เขียวแล้ว เสียงกบฮ้องแซวแซว อันนี้ก็ยังมืดฝนอยู่เด้ ฝนตกตั้งแต่สองทุ่มกว่า น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน ผู้หันได้ผู้ใดยังบ่ทันได้ตกกล้า ยังบ่ทันได้เอากล้าก็ฟ้าว ช่วงนี้มีน้ำ ผู้ใหญ่สั่งแล้วเลาะเป่งน้ำออกจากตะจากตะกร้าเรา น้ำมันหลายโพด กล้านี่เขาเจ้าสิบ่ให้มันแช่น้ำเด้ กล้าเราออกแล้ว เริ่มเขียวแล้วเนี่ย เสียงกบฮ้องแซวๆ บรรยากาศดีดีอืมยายลีแล้วก็ยังบ่ทันได้หว่านกล้าอยู่ น้ำมีเบิดซุไฮ่พี่น้อง ช่วงนี้ฝนก็สิตกบ่อย มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้า ว่าสิไปหาเห็ด หัดยังบ่มีผู้ไปอยู่ แม่น้องเมยก็มาส่งคุณยาย เมื่อตักบาตรเพราะวันนี้วันพระ เสียงกบฮ้องพี่น้อง กบ กุ้งหอยปูปลาก็เริ่มวางไข่ บ่ได้อึดน้ำณตอนนี้ น้ำหลายโพด จนได้เป่งน้ำถิ่มพุ่นละ เบิ่งแน่พี่น้องน้ำจนล้น ป๊าดฝนมาอีกแล้ว ท่านผู้ชม ฝนมาอีกแล้ว เมื่อวานนี่ตกแทบเบิดมื้อ ตอนเช้าก็ตก ตอนสายๆก็ตก ตอนบ่าย ตอนค่ำ ตอนนี้ฝนมาอีกแล้ว โพดโพ ท่านผู้ชม เมืองแน่ มีน้ำเบิดสู่ไห้พุ่น อันขาวจากจานอยู่คือน้ำฝนมาแล้วนะจ๊ะ ตกเบิดคืน โพดโพฝนเนาะ สิดีอยู่ ก็ขอให้มันดีอย่างสิตลอดไป อืม บ่แม่นสิตกกับตอนนี้ เพราะใกล้สิดำนาเพราะบ่มีน้ำ ส่วนใหญ่มันอยากเป็นแนวนี้เด้อพี่น้อง แต่ว่านาบ่าวหมีก็ยังบ่ทันได้หว่านกล้าอยู่เด้ หังกระแสข้าวปลูกมื้อวานนี่ อีกประมาณมื้อสองมื้อ เบิ่งแน่นาให้ใหญ่ยายรุ่นนี่ สิหว่านข้าวก็คือสิบ่ได้หว่าน น้ำเต็ม ฝนตกอีกแล้ว หยุดตกบ่พอสิบนาที มื้อนี้มืด ถ้าพุ่นแห้งตกแห้งพุ่น สายพุ่นมืดจนบ่เห็นหยัง ว่าสิไปหาเห็ดก็คือสิบ่ได้ไปพี่น้อง คันตกแบบนี้ เข้าป่ามันแห้งก็เปียกแซะเด้ น้ำมันย่อยใบไม้ เสียงกบแซวแซวพี่น้อง ทางนายายลีกบหลายนี่
นี่เขามีสมอเลย
ฮ้องแซวแซวอยู่ บรรยากาศฝนตกริน เป็นภาพบรรยากาศที่ประทับใจมาก ฝนตกทุกวัน กล้าลุงเลิศน่ะเขียวเลยพี่น้องเบิ่งแน่ หังกันได้แปดมื้อนี่ โพดโพฝน แต่ก็อยากให้ตกเด้ อยากให้ตกซุมื้อพุ่นละ เพราะว่าฝนตกก็บ่ได้เดือดร้อน อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ น้ำเต็มไฮ่เต็มคันมีอยู่สู่ไฮ่ เบิ่งแน่ น้ำน่ะจะล้นพุ่นละ มื้อนี้ก็คือสิตกเบิดมื้อ อุ้ยหอยท่านผู้ชม แต่บ่ได้เก็บหอยดอก เพราะวันนี้วันพระ เนี่ย หอยนา อยู่ไสแน่ฝนบ่ตก แต่เชื่อว่าช่วงนี้ก็สิตกแทบทุกพื้นที่ นะหอยพี่น้องเห็นบ่ หอยน่ะมีเด้หลาย อืม หอย ปูปลาก็ออกมาหาไข่เบิดแล้ว เมื่อวานก็ตกเบิดมื้อ มื้อนี้ก็คือสิตกเบิดมื้อ นี่ ว่าสิไปหาสอนฮวกมื้อใดก็บ่ได้ไป สอนฮวกสอนแมงดา อันน้ำฟังนี่ที่มันสาเหตุที่มันขุ่นเพราะว่าน้ำจากทางไหลเข้ามา มันก็เลยขุ่น แต่ว่าฟังเนี่ย เป็นน้ำจากฝนมันเลยใส เนี่ย เหมาะกับลุงเลินที่เราตกกาก่อนหมู่ ก็คือสิได้ดำนาก่อนหมู่เพราะว่า เราบ่ได้อึดน้ำเนาะ เบิ่งแน่ จนคัดแท้ได้สิขาดพุ่นละ ตอนนี้ อย่าตกอย่าตกก็คือสิตกเบิดมื้อ มันได้พี่น้องหอยน่ะหลายหลาย นี่หอย อืม มีแต่หน่วยใหญ่เด้อืม คุณหอย อันนั้นก็หอย เบิ่งแน่หอยพี่น้อง หอย อืม พุ่นหอย บักหลายโต แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันได้ไปเอาปลาแม่น้ำโขงอยู่เด้ เขาเจ้ามันบ่ทันได้ขึ้นหลาย แต่ละปีอ่ะ สิลงเอาปลาฝนตกใหม่แบบนี้ปลามันขึ้น เสียงกบพี่น้อง น้ำมีเบิดสู่ไฮ่ อืมหอย หอยออกมาไตเนี่ย ยังไตอยู่เด้นี่ เห็นฝนตกลิ้นแบบนี้แหละคิดฮอดยามป่าลงตรง ฝนตกยามใดก็พุ่นแหละไปพากันไปเผาอยู่ในโตงพุ่นล่ะ จากที่แห้งแล้งปีนี้ฝนตกหลา ตอนนี้บ่แล้งอะเด้ มีน้ำทุกพื้นที่ หลายคนอาจจะคิดห่วงว่าอย่ามันถ่วมบ่ถ่วมเนาะ ตกปานใดมันก็บ่ถ่วม พอหยุดตกแค่มือสองมือมันก็แห้งแล้ว ว่าสิไปหาเห็ดเด้นี่ ฝนตกก็ยังสิไปอยู่ เมื่อกี้เห็นสาวลอยกับบ่าวอ้อยออกมาหาเห็ด แต่ว่าเพิ่นหาอยู่แถวนี้ แต่บ่มีว่าสิไปหากับเขาสาวันกับยายลุน รอเบิ่งพี่น้องฝนตกก็สิพากันไป สิให้มันเศร้าก็คือสิบ่เศร้าดอก อุ๊ย ปลาคอตัวบักใหญ่พี่น้อง นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้ว สบายดี เบิ่งแน่พี่น้อง เห็ดบดออกได้ลักหัว เห็ดบดเนาะ เห็ดบดเห็ดขอนนั่นล่ะ เนี่ย เนี่ย กำลังอ่อนเนี่ย